คาถามหาจักรพรรดิเป็นคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตร ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฐิพญาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้สำแดงฤทธิ์มาก ผู้รจนาคาถาบทนี้คือหลวงปู่ดู่พรหมปัญญา แห่งวัดสแกจังหวัดอยุธยา โดยมีลูกศิษย์ของท่านรุ่นต่อมา คือพระอาจารย์วงคตวิริยธโร หรือลูกศิษย์ลูกหาเรียกกันว่าหลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้กรุณาเผยแพร่คาถาบทนี้สืบต่อมา ซึ่งดิฉันขอกราบขออนุญาตหลวงปู่ทั้งสองท่านมาณที่นี้ด้วย บทสวดที่ยกตัวอย่างมาในวิดีโอนี้คือ บทสวดประจำวันอาทิตย์ เมื่อเริ่มบูชาพระแล้ว พอไปถึงตอนสวดมหาจักรพรรดิจะสวด6ครั้งหรือ6เที่ยวนั่นเองสำหรับวันอาทิตย์ หลังจากนั้นก็แผ่บุญปรับภพภูมิไปจนจบ บทสวดบรมมหาจักรพรรดิในบทสวดนี้จะเริ่มต้นตามลำดับด้วยการบูชาพระ บทสมาทานศีลห้า บทอาราธนาพระ คาถาหลวงปู่ทวด คาถาหลวงปู่ดู บทขอขมาพระรัตนตรัย บทสวดคาถามหาจักรพรรดิ ซึ่งแต่ละวันจะแตกต่างกันไปว่าวันไหนสวดกี่ครั้งนะคะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นการแผ่บุญปรับภพภูมิ และอธิษฐานรวมกำลังจักรพรรดิ การเตรียมตัวสวดนะคะ ก็จะเริ่มว่าข้าพเจ้า นาย นาง หรือนางสาว ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน หรือถ้าสวดหมู่ ก็พูดว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมีกำลังขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ บารมีรวมหลวงตาม้า ขอบารมีรวมรูปลักษณ์ที่ข้าพเจ้าได้สร้างขึ้น จะเป็นรูปลักษณ์พุทธ ธรรมะ สังฆะ จักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวล แผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพ6ชั้น พรหม20ชั้น เทพพรหมทุกชั้น ทุกภพ ทุกภูมิ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาตทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโญ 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 โยโทโสโมหจิตเต นะพุทธัสมิงปาปะกะโต มยาขมะทะเม กตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ โยโทโสโมหจิตเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มยาขมะทะเม กตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ โยโทโสโมหจิตเต นะสังฆสมิงปาปะกะโต มยาขมะทะเม กตังโทสังสัพพปาปังวินัสสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง ศิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง ศิวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะละปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะละปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะละปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะละปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 พุทธังอธิฏฐามิ ธัมมังอธิฏฐามิ สังฆังอธิฏฐามิ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้สวดบรมมหาจักรพรรดิในครั้งนี้ด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดี สวัสดีค่ะ